ถ้าเกิดว่าลูกหลานจะขอพร องค์พ่อนี่จะทำไงบ้าง
ก็แบบแล้วแต่ท่านนะคะแล้วก็จุดธูป ขอเอาที่เขาสำเร็จกันน่ะพอเขาจุดธูปขอ แล้ววิธีที่แบบว่าจะสำเร็จก็คือมีเคล็ดนิดนึง มาถึงที่ลานนี่แล้ว ก็เอาธูปมาแล้วก็จุดจุดแล้วก็ให้บอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดราศีเกิดอายุปัจจุบันของคนที่มานั้น แล้วก็จะถวายอะไรก็ถวายพอถวายเสร็จแล้วก็ขอที่เขามีทุกข์ที่เขาอยากได้อะ เล่าในดอกธูปอะฮะ แล้วก็ ต้องบอกด้วยว่ากี่วันเสร็จไอ้กี่วันได้กี่เดือนได้ อย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าถ้าไม่งั้นแล้วมนุษย์เนาะทุกไปทั่วน่ะไม่รู้ตรงไหนสำเร็จแล้วมาที่นี่บอกห้ามบน แล้วแต่ศรัทธา
อืม อืม
ก็บอกเขาอย่างนั้น แล้วพอไหว้เสร็จแล้วต้องนั่งนิ่งๆ10 นาที นั่งเก้าอี้เนี่ย เพราะว่าท่านได้ยินแล้วว่าบอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดใช่ไหมคะแล้วท่านก็ จะปรับดวงให้ใหม่ ปรับดวงใหม่เพราะลานนี้เป็นลานปรับดวง ปรับดวงให้ใหม่แล้วก็เวลาจะกลับขึ้นรถ10 นาทีแล้วจะกลับขึ้นรถก็ให้บอกว่า ลูกขอความสุขทรัพย์สินเงินทองชีวิตใหม่ที่ดีกว่าปีที่แล้วแล้วมากลับ เท่านี้ล่ะค่ะเสร็จพิธี เพราะว่าท่านทำให้